ก่อนนั้น เมื่อก่อนพอปลูกมะพร้าวแล้วก็ปลูกอ้อยใช่ไหมโอ้ลำใหญ่ใหญ่ใหญ่อ้อย
จ้า
ลำใหญ่มาก
สวัสดีสมาชิกนะคะ นี่วันนี้นุ้ยมาส่งปุ๋ยมาบ้านพี่นุชนี่มามืดตลอดเลย <laughs> มืดแหละก็เลยต้องมาไปส่งปุ๋ยที่สวนเสร็จก็มาบ้านพี่นุชนะคะ บ้านพี่นุชก็ตรงนี้เขาเรียกว่า บ้านลำปำรีสอร์ท
ท่าน้ำหัวนอน บ้านท่าน้ำหัวนอน
บ้านท่าน้ำหัวนอน
ลำปำ
อยู่ที่ลำปำค่ะ พี่นงนุชแล้วก็พี่วิเชียนนะคะ ใช้ปุ๋ยตาดอกพุทธชาตินุ้ยมา14 ปีค่ะพี่นุชบอกว่า14 ปีตั้งแต่ปลูกเลยจน
14 ปีแล้ว ไม่เคย ไม่เคยใส่ เคมี
ไม่เคยใส่เคมีเลย
ไม่
ก็
ปลูกผักอะไรใช้ปุ๋ยตลอด
นุ้ยมาส่งรอบนี้ก็วันก่อนมัน
50 กระสอบ
มันก่อน 50 ศอก
50 เท่าไหร่50
50
50 ศอก
กว่า ค่ะ50กว่าสอบ แล้วก็เที่ยวนี้ก็
38
38 38 แถ
40 กว่า
มพิเศษ <laughs> แถมพิเศษอีก3 สอบ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นุชที่พี่นุชน่ารักมากเลย ก็คือหมายความว่าเวลามาส่งก็ ไม่มีลูกน้อง <laughs> ไม่มีลูกน้องคนกันกับพี่วิเชียรคนน่ารักนะคะพี่นุชแบบเที่ยวนี้พี่นุชบอกว่า เนี่ยขายมะพร้าวไปเป็นหมื่นลูกเลย เพราะมันติดโควิดอยู่พักหนึ่งก็เลยขายทั้งแบบทั้งมะพร้าวสุกทั้งมะพร้าวเขียว
ติดโควิดอยู่พักก็ขายไม่ได้เลย
ค่ะพี่นุชเล่าหน่อยจ้ะ ก็ขายไปเป็นหมื่นเป็นหมื่นลูกเลย
ก็ นั่นแหละขายไปเป็นหมื่นลูกแหละตั้งอ่อนตั้งแก่
ทั้งอ่อนทั้งแก่มะพร้าวพี่นุชแบบดกมาก
ตั้งอ่อนแก่ตัดหมดเลยก็มันดกมากเลย
ดกมากแล้วก็
ต้นหนึ่งเป็นร้อยร้อยลูก
ต้นหนึ่งเป็นร้อยร้อยลูกอายา
<laughs> ตัดแล้วเป็นร้อย
ก็ลายหนึ่ง 20 18
โอ้โห
ตัดสี่ห้ารายต้นหนึ่ง
ตัด 4-5 ลายต้นหนึ่ง
แก่เอาอ่อนเอา
แก่ตั้งแก่ตั้งอ่อนนะตัด
โอ้ โอ้แบบสุดยอด
ว่ามันทลาย มันดกทั้งนั้นเลยเพราะว่ามะพร้าวมันเราดกเราไม่ได้ขายโหเครียดมากเลย
มันดก ค่ะค่ะ ค่ะ
15ลูกขึ้นไปเป็นอย่างน้อยทลายนะ
ที่บ้านนะ
อย่างน้อยถือว่าลูก
แต่มะพร้าวพี่นุชนี่มันจะหวานเป็นพิเศษใช่ไหมพี่นุช
หวานหวานน้ำหวานมาก
หวานมากหวานมากอร่อยมาก
ขนาดลูกแก่เราแกะเนื้อไปขายนะน้ำมันยังหวานเลย
โอ้ ลูกแก่น้ำยังหวาน
ลูกแก่เนี่ยน้ำยังหวานเนี่ยก็มาซื้อเลยแม่ค้าก็จะซื้อเอาไปขายก็เวลาเราแคะเนื้อแล้วก็จะถามมันก็มาซื้อน้ำมันไปขาย
อืม ค่ะ ค่ะ โอ้ซื้อน้ำไปขายด้วย
ก็ไปผสม
ค่ะค่ะค่ะ
เพราะว่ามะพร้าวอ่อนถ้าเนื้อมันน้อยมันจะไม่หวานไงทีนี้พอเราข้องเราพอเราแคะเนื้อแก่นี่
โอ้ โอ เอาไปผสม
เอาไปผสมก็แม่ค้าก็จะมาซื้อไปขาย
ค่ะ ที่ผ่านมาแบบแม่ค้าแบบจองมะพร้าวพี่นุชแบบว่าจองตลอด <laughs> เพราะมะพร้าวมันอร่อยมากค่ะแล้วพี่นุชได้ขายตลอดค่ะเพิ่งมามีปัญหาช่วงโควิดหน่อย
หวาน ขายตลอดไม่
ขายตลอด
เคยที่ว่าไม่นี่พอเนี่ยพอมาติดโควิดแต่ช่วงนี้เนี่ยโอ้ตั้ง 5 เดือน
ค่ะ ก็เลยขายเป็นหมื่นไปทีเดียวเลย พี่นุชทำบุญไปถวายวัดกี่ลูกนะคะพี่นุช
200 เลย
200
200 ลูก
พาไปวัดถ้ำ 200
200ลูกวัดถ้ำสุมโนค่ะพี่นุชก็เป็นลูกศิษย์วัดถ้ำสุมโนนุ้ยก็เจอพี่นุชที่วัดเนี่ยค่ะนะคะ
ก็ พอกลับมาก็ขายได้เลย
เรา โอ้ขายได้เลย
ดีใจมากเลย
เททั้งสวนเลย
เททั้งสวน
ขายเททั้งสวนเลยวัน
ตัดหมดเลย
หมดคนละโนดมาตัด
นี้สั่งปุ๋ยอีก ค่ะ
คนระโนดมาซื้อพัทลุง
คนอำเภอระโนดมาซื้อ
คนพัทลุงมาซื้อระโนด
โอ
เปลี่ยนกั้น
<laughs> เขามารถ10 ล้อทุกเลยอะค่ะพี่นุช
ไม่หก
เขาก็พา
สี่ไม่สี่ล้อเนี่ย
รถนี้แหละแต่ว่าเที่ยวหนึ่งก็เที่ยวหนึ่ง 2,500 2,600ทุกไป
นี่เขามีรถสูงรถกั้นสูง
โอ้
6 วัน
โห6 วันทุกไป 6 วันถึง
ตัด 6 วัน
ตัด6
จะหมด
ตัด 6วัน
วัน
โอ
วันละพัน
แต่ยัง
้
กว่าพันกว่า
มีนะยังลูกแก่อยู่ยัง
ค่ะ ยัง
ตัดวันหนึ่ง
มีอยู่สัก
มีอีก
พันกว่าลูก
เที่ยว
ตัดวัน 1,000ก
วัน
<laughs> บางทีก็ 1,600 1,600นี่
ว่าพันกว่าลูก โอ้
2,000 เที่ยว
1,800บาง 1,600 บาง
พี่นุชมีมะพร้าวกี่ต้นนะคะ
นั้นไป 2,000
ประมาณ300-400
300 300-400ได้
300-400 ต้น โอ้เป็นงานชีพที่แบบว่าสุดยอดเลยพี่นุชใจถึง
แต่
ใส่ปุ๋ยของนุ้ยใส่ทีหนึ่ง5 กิโลเลยค่ะปีหนึ่ง5 กิโลใส่ครั้งเดียวค่ะแบบ
ที่หมูอีกต้น2
คือ
กิโล
กี่หมูต้นสอบ
ค่ะ ต้น
ใส่
ต้นสองกระสอบที่หมู
อืมค่ะ อ๋อขี้หมู
กี่หมู
ต้นสองกระสอบ
ค่ะ
แต่ใส่ปุ๋ย
นั่นแหละค่ะใส่5 กิโลนี้พี่นุชบอกว่าทลายเดียวนี้ขายก็หลุดค่าปุ๋ยแล้ว
คุ้มแล้ว ก็ต้นหนึ่งตกเราที่เราใส่นะทั้งขี้หมูทั้งปุ๋ยนะมันก็ตกตั้ง150เอง
ค่ะ 150 บาทต่อต้นลงทุน 150 บาทต่อต้นต่อปีค่ะ
ต้นหนึ่งต่อต้นนะต่อปี ต่อปี ต่อป
แต่ว่าได้กำไรโอ้แบบว่าคือ
ี แต่บางคนเขาไม่กล้าลงทุนไงเพราะเราลงทุนเยอะนะลงทุนปีหนึ่งที่พูดว่าใน 50,000เนี่ยคือเราใส่ทุกต้นแต่ว่าคือพอเรามาคำนวณมันก็ตกต้น150
ค่ะใช่ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
บาทเอง
150 บาทเองขายไม่กี่ทลายขายกี่ทลายอ่ะพี่นุช
ขายทลายเดียวก็หมด
สองลายของผมเลยไง
150 บาท
ถ้าลูก10 บาทก็ทลายหนึ่งก็หมดได้แล้วทลายสองทลาย
ขายสองทลาย อ๋อทลายหนึ่งก็หลุดแล้วค่ะค่ะ ค่าปุ๋ย
ทลายสองทลายก็หลุดไปแล้ว
ค่ะ โอ้ยอดเยี่ยมจริงๆค่ะ
แต่ส่วนมากคนเขาไม่กล้าลงทุนไง
ค่ะ
ก็ถือว่าพอลงทุนไปเยอะเขาไม่ได้คำนวณใช่ไหมแต่พอเรามาคำนวณแล้วก็ต้นหนึ่งตก150
ค่ะค่ะค่ะ
บาทเอง
ค่ะ โอ้เนี่ยนะคะแบบว่าถือว่า
แล้วไม่มีทุนลงอีก
แล้วขายกันตั้งปีอ่ะ
มาก
ขายทั้งปีเลย
เนี่ยคือช่วงนี้มันจะวายหน่อยเพราะลูกมันหลังหน้าฝนมันจะไม่มีใช่ไหมแล้ว
ค่ะค่ะ
ต้องมีต้นละลูกสองลูกสามลูก
พอดีมะพร้าวเราลั
ค่ะค่ะ
งที่มันดกอยู่เราไม่ได้ตัดไป
ตอนนี้มีทลายสองสามลูก
แล้ว พอตอนนี้มันก็ไม่เนี่ยหลังจากนี้สัก2 เดือนเราใส่ปุ๋ย
อืม
2 เดือนก็
สองเดือน
โอเคแล้ว2 เดือน3 เดือนมันก็เริ่มออก
อ๋อละ ออกอีกโอ้2 เดือน3 เดือนพี่นุชบอก
2-3 เดือนนะ
2-3
ค่ะ
พฤษภาเริ่มตัดได้อีก
เดือน
โอ
พฤษภาเนี่ยเต็มที่คือพอพฤษภาจะเต็มที่
้ ค่ะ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  ค่ะค่ะ
พอเราเริ่มใส่ปุ๋ยอะไรมันก็เริ่ม
ค่ะ
ฟื้นตัว
ลูกจะใหญ่ขึ้น
เพราะมันโทรมไงเพราะลูกมันอยู่ตั้ง
ค่ะค่ะ โอ้โห
6 ลาย 7 ลายอ่ะต้นยังไม่ได้ตัดออก
หกลายเจ็ดลาย โอ้โห
ต้นโทรมน่าสงสารมะพร้าว
ค่ะ
แต่พอถ้าสมมติว่าเราได้ตัดทยอยมันต้นเราก็ไม่โทรม
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
แต่ตอนนี้มันโทรมก็เลยเนี่ยต้องบำรุงมันหน่อย
ค่ะ ค่ะ โอ้ขอบคุณพี่นุชมากเลยที่ให้ข้อมูลสมาชิกชัดเจนเลยนะคะทุกท่านมั่นใจได้เลยค่ะปุ๋ยเรานี่ยอดเยี่ยมสุดยอดจริงๆ
ทำ แล้วน้ำหวาน
ค่ะหวาน
ขนาดว่าพี่ใส่มะม่วงเบานะธรรมดามะม่วงเบามันไม่หวานเนาะ
ค่ะค่ะ
มันไม่หวานมะม่วงเบานะถึงมันสุกมัน
ใช่ใช่มันจะจืดหน่อยเวลาสุกมันจะจืดหน่อย
จืด อันนี้หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบใช่ใช่
หวานเจี๊ยบเลยเราใส่มะม่วงเนี่ยพอใส่เนี่ยพอสุกแล้วหวานมากเลย
คือหวานหมด ใช่ใช่ สุกแล้วหวานอร่อยใช่ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่นุชจ้าค่ะ
เดี๋ยวไปเลี้ยงมะพร้าวก่อน